สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในช่วงรอบเย็นเหมาถุงแล้วกันนะครับนะเหมาไว้อีกหนึ่งถุงนะครับพระชุดใหม่นะเดี๋ยวพี่ลองรับชมดูพี่นะเพิ่งได้พระมาเมื่อกี้เลยพี่นะท่ามกลางสายฝนพี่นะลุยฝนกันมาให้กันเลยแล้วกันนะครับพอได้มาปุ๊บผมไม่ได้ในปั๊บนะครับไม่ต้องไปขยับเขยื้อนไปไหนนะครับลองรับชมดูครับพี่นะครับของเราครับพี่ไม่มียืดเยื้อนะครับรวดเร็วทันใจนะครับผมอธิบายไม่มีน้ำครับพี่นะครับเน้นๆเนื้อไปเลยดีกว่านะครับมันจะได้แบบว่ากระจ่างแจ้งไปเลยดีกว่าพี่นะครับมาลองรับชมดูดิพี่นะครับรอบเย็นนี้มีอะไรบ้างนะครับ ไม่มียืดเยื้อ ใส่กันเลยนะครับนี่ดูพระชุดใหม่เนี่ยนะครับดูได้เลยพี่นะครับใหม่จริงหรือเปล่านะครับไม่ใช่ใหม่แต่ปากนะนี่ใหม่ของจริงครับพี่มันต้องเป็นแบบนี้ รายการแรกนะครับเดี๋ยวผมขยับเขยื้อนเลยรายการแรก ถ้ารายการแรกพี่เนี่ยเป็นเนื้อแบบเขาเรียกอะไรเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ไหมเป็นพิมพ์ขี่ปลาครับพี่ผมไม่มั่นใจว่า ผมเคยเจอแต่เนื้อทองเหลืองก็จะเป็นหลวงพ่อโบยนะครับถ้าเป็นเนื้อดินก็หลวงพ่อปานนะครับเนื้อตะกั่วจะเป็นที่ไหนเล่า <laughs> นะครับพี่จ๋าเนื้อตะกั่วจะเป็นที่ไหนเล่าแต่พระไม่เก๊แน่นอนพี่นะแต่พี่ที่ต้องไปหาที่เอานะนี่เพิ่งได้มาเลยพี่เล่นให้เลยนะครับและราคาเดียวด้วยนะครับที่ผมเล่นให้พี่ดูเดมแม่เป็นรายใหญ่แมงมุมเลยพี่เห็นไหม เก่าเดิมๆนะครับเอาไป300พี่นะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อปานนี่พี่ขี่ปลานะครับเอาไป300 บาทนะครับนี่ง่ายๆนะครับนะองค์ต่อไปนะครับนี่ครับพี่นะครับขุนแผน จานเถาะมีตัวพานนะครับสายหลวงปู่บุญมีไหมนะครับแต่พระอย่างเงี้ยพี่นะเป็นพระค่อนข้างที่จะแบบว่า แนวลึกนะครับต้องใช้ว่าแนวลึกหน่อยพี่นะครับแต่มวลสารเขาชัดนะต้องอาศัยว่านะครับนะอาจจะเป็นพระพื้นที่พี่ๆก็ได้นะครับก็เลยเนาะก็เลยจัดให้พี่ๆเลยแล้วกันนะครับเพราะผมได้มาไม่แยกออกนะครับให้ดูเลยแล้วกันพี่นะครับอันนี้ไงก็แท้นะครับแต่หาที่ไม่เจอ นะครับคำว่าแท้หาที่ไม่เจอนี่เยอะแยะมากมายนะครับไม่แน่อาจจะเป็นพระพื้นที่พี่ๆที่กำลังมองหาอยู่ก็เป็นไปได้นะครับผมแบ่งปันในราคาเบาๆครับพี่นะครับเอานี้จานยันแบบดูง่ายๆนะเอา300นะขุนแผนตัวประพานนะครับเอา300 บาทนะครับ300 บาท ด้านในบ้างสินะครับด้านในบ้างสิมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับนี่ครับพี่ไกเซอร์อันนี้โซนเนื้อแกร่งนะครับพี่จ๋าไกเซอร์เดี๋ยวพี่ดูเนื้อนะนี่เนื้อแล้วมีเหมือนมีร่องรอยการลงรักดำมาก่อนใช่ไหมเขาลงรักดำมาก่อนซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วพี่นะพระแบบนี้ผมชอบที่ธรรมชาตินะครับชอบผ่านการใช้งานแบบนี้ครับพี่สวยผมมองไม่ออกนะครับจริงๆนะเอาจริงนะพระสมเด็จเนี่ยถ้าสวยผมมองไม่ออกเลยนะครับแต่ถ้าผ่านการใช้ผ่านธรรมชาติแบบนี้นะพี่ดูเห็นไหมธรรมชาติความเก่าพิมพ์นะครับพิมพ์ก็ลึกธรรมชาติได้นะครับดูหลังก็เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะพี่นะเนี่ยดูดิเห็นไหมนะครับได้จุดเปลี่ยนทางความคิดเลยนะครับแกร่งมากนะครับรักดำแน่นอนองค์นี้นะพี่นะน่าจะมีร่องรอยการลงรักดำไกเซอร์ครับพี่300 บาทนะครับไกเซอร์นะไกเซอร์เอา300นะครับโอ้ยเยอะแยะนี่อันนี้เขาแขวนมานะนี่เขาบอกกับผมบอกว่านะพี่นะแขวนคู่ชีวิตเลยดูดิดูรอยแขวนเนี่ยนี่คราบเหือยังติดอยู่เลยพี่นะครับอันนี้ผมไม่ได้โม้นะครับคราบเหือยังติดอยู่เลยพี่เขาเรียกว่าแขวนคู่ชีวิตอ่ะนะครับก็ดูเอาแล้วกันเนี่ยนะครับธรรมชาติมันไม่สามารถมาโม้กันได้พี่นะครับได้เห็นกันเลยอ่ะรอยแขวนรอยใช้งานจริงนะครับไม่ได้มีอิงนิยายนะครับได้มาก็ให้เลยเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นแช่น้ำมนต์นะพี่นะปิดตาจัมโบ้นะครับหลวงปู่โต แช่น้ำมนต์ครับพี่นะครับปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตในพี่นะสายหลวงปู่โตไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับแบบนี้นะจริงๆก็ไม่มั่นใจหรอกพี่นะจะเป็นรุ่นแรกรุ่นหลังรุ่นไหนนะครับลองดูแล้วกันพี่นะครับแต่ได้บ้านเดิมแน่นอนนะครับได้บ้านเดิมๆแน่นอนเอา300 บาทครับพี่นะครับยันสวยคมชัดเลยก็พี่มีเส้นเกษานะครับแบบนี้แหละพี่เอ้ยสุดๆนะครับสุดๆนะครับเอา300พร้อมส่ง นะครับ300พร้อมส่ง นี่เอารูปหล่อเมื่อกี้เห็นตั้งอยู่เนี่ยไม่ได้เห็นตั้งอยู่แบบโดดเดี่ยวนะครับเราก็จัดให้เลยที่พี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับดูการใช้งานเนี่ยนะครับพี่จ๋าพี่ลองดูร่องรอยการใช้งานอาจจะไม่ได้สวยแบบอะไรสวยประกวดสวยดารานะครับแต่ก็อย่างว่าแหละพี่นะพระบ้านๆนะมันก็มีความคลาสสิกที่น่าใช้ใช่มันก็มีความคลาสสิกที่น่าใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นรักดำคราบตะกันนะครับรอยช่อด้านล่างนะครับเดิมๆนะพี่นะพิมพ์นิยมครับพี่ นะครับพี่จ๋าพิมพ์นิยมถ้าพุทธคุณนะพี่นะนะครับองค์นี้ต้องใช้คำว่าสุดจริงๆนะครับองค์นี้พี่นะต้องใช้คำว่าสุดจริงๆพี่เดิมดูง่ายดีเอาไป300 บาทนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะครับองค์นี้เป็นพระปิตาครับพี่นะครับอยู่ในส่วนถ้าเป็นผมนะพ่อคนวัดบางแซะนะครับสายใต้แน่นอนครับพี่นะครับเนื้อนี่ย่นเลยนะเนื้อนี่ย่นเลยพี่เลยพ่อคนวัดบางแซะ นะครับพี่จ๋าเป็นพระปิตาผมว่าน่าจะเป็นเนื้อว่านนะคือว่านเขาเนี่ยนะครับนะอาจจะแก่ว่านไปหน่อยนะครับอาจจะย่นนะครับนะอาจจะเป็นพวกว่านยาพี่นะผสมนะครับเนื้อว่านนะอาจจะเป็นพวกว่านยาผสม อันนี้เราก็ไม่มั่นใจด้วยว่าเขาผสมอะไรบ้างนะครับมันเลยย่นแบบเนี้ย นี่ครับพี่พ่อคนพิมพ์เข่ากว้างเคยเห็นไหมส่วนมากเราเจอเนื้อผงคลุกรักอันนี้ไม่ได้เป็นเนื้อว่านพี่เอา300นะครับผมได้มาก็เล่นให้เลยนะครับได้มาเล่นเดือนนี่องค์นี้ดูเขาพับไปเนี่ย นี่พี่ดูผมได้มาเนี่ยนะครับเป็นพระร่วงเนื้อดินเคยเจอไหมส่วนมากจะเจอเนื้อชินเนื้อตะกั่วสีแดงเนื้อชินเขียวเนื้อชินเงินชินเขียวตะกั่วและตะกั่วสีแดงเจอบ่อยนะครับเนื้อดินค่อนข้างที่พบเจอได้น้อยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่มันหักง่ายนะพอมันหักง่ายปุ๊บไม่ค่อยได้พบเจอหรอกพี่นะส่วนมากก็หักแล้วก็ไปฝากต้นโพกันหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับซึ่งสมบูรณ์แบบอยู่นะครับและนี่กรอบเดิมเขานะนี่ห่วงที่เขาแขวนยังอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่านะครับมันเป็นการแต่งเรื่องหรือเปล่าเดิมๆที่เดิมๆมาแบบนี้เลยจ้ะพี่นะครับแล้วเนื้อนี่ปึ๊กเลยนะผมเอา300พี่พระร่วงเนื้อดิน มีพระให้พี่ๆได้รับชมกันแบบทั้งวันของเรานะครับอยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับจำชื่อนี้ไว้ได้เลยพี่นะครับช็อตเด็ดพระเครื่องเฮ้ย ผมโชว์ศักยภาพเครื่องรางซะหน่อยไหมพี่ดูเขาใส่ไว้เดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นด้ายสายสิญจน์นะผมไม่รู้หรอกว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดแต่เนื้อหามวลสารอย่างเงี้ยพี่นะครับยังไงก็จะดันให้เก๊เก๊ไม่ได้แน่นอนนะครับแค่หาที่นะครับเป็นหนังสอมีลูกอมนะครับหนังสอมีลูกอมแล้วก็ เป็นด้ายสายสิญจน์นะ ซึ่งอัดอยู่นะครับอันนี้น่าจะเป็นหน้าผากนะครับหน้าผากซึ่งหน้าผากจะเป็นสีออกคล้ายๆแบบ อันนี้ผมสอบถามนะมันจะไม่ใช่เป็นลายอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆแบบสีโทนเดียวอ่ะ เนี่ยลองดูตรงช่วงหน้าผากนะมันจะเป็นสีแบบสีโทนเดียวอ่ะเอางี้แล้วกันพี่เอาไป300นะครับง่ายๆดีแต่ลูกอมมีเส้นเกษานะผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนไง นะครับเดี๋ยวไปสอบถามเพิ่มเติมอีกทีนะครับเดี๋ยวไปสอบถามเพิ่มเติมอีกทีเพิ่งได้มาพี่นะครับยังไม่ได้ค้นหาข้อมูลเลยนะครับเพิ่งได้มายังไม่ได้หาข้อมูลใดๆทั้งสิ้นอันนี้เนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ยโหเป็นก้อนเลยนะครับฐานอันนี้จะเป็น บางขุนพรหมนะฐานคู่นะครับบางขุนพรหมเลยนะครับอันนี้เป็นกูบางขุนพรหมไม่ใช่เจดีเล็กนะบางขุนพรหมเลยพี่ฐานคู่ดูฐานเนี่ยฐานเขาจะเท่ากันนะครับเขาเรียกว่าฐานคู่นะครับเป็นงานมวลสารที่เนื้อโอ้โหปลึกปึกปักนะครับปลึกปึกปักเลยพี่นะครับมวลสารที่เนื้อ นี่มันต้องแบบนี้ที่พี่นะครับถึงจะใช้ว่าจัดจ้านนะพี่ใช่ไหมนะบางขุนพรหมมันต้องเนื้อแบบแน่นแน่นแน่นนะครับแน่นแน่นคาบกูแห้งแห้งแห้งมาจากด้านในเนื้อเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดูไหมคาบกูเห็นไหม สวยนะนับฐานคู่เอา300นะครับจะไปเร่งราคาอื่นมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ได้ราคาแบบนี้แหละแล้วก็แม่ครัวในกระพี่นะนี่หลวงพ่อเงินเนี่ยดูดิเนี่ยเหลืองเหลืองแบบว่าเขาเรียกเหลืองอลามเลยพี่เห็นไหมนะครับนี่คือหลวงพ่อเงินที่พี่นะแจกแม่ครัวนะส่วนมากเราเจอคราบตะกันดำๆองค์นี้ผิวเปิดนะพี่นะน่าจะโดนใช้มาก่อนนะครับสำหรับองค์นี้นะผมเชื่อว่าผิวเปิดนี่น่าจะโดนใช้มาก่อนแน่นอนพี่ พระสวยมาก แม่ครัวเอา300นี่ได้มาผมก็ให้นะครับได้มาเนี่ยให้เลย300 บาทนะครับอันนี้จะเป็นปกโพเรียมวินเทจนะครับพี่จ๋านี่ครับพี่ปกโพนะวินเทจนะครับปกโพเชียงแสนนะครับพิมพ์เล็กวินเทจอันนี้วินเทจเก่าจริงพี่นะครับดูดิพระแท้อะไรดูง่ายไหมล่ะนะครับเชียงแสนเนี่ยพี่นะพิมพ์ปกโพนะครับนะเป็นพิมพ์ซุ้มร่มโพนะครับเชียงแสนเอา300ในวินเทจมาเลยนะครับวินเทจมาเลยพี่300 บาทนะครับชื่นชอบพระกูต้องจัดครับพี่นะครับต่อไปนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็บมือครับพี่ทองเดิมเห็นไหมเล็บมือนะองค์นี้เขาเรียกว่าเหลืองกล้วยหอมนะครับพี่จ๋าออกเหลืองอ่อนนะครับพี่จ๋าออกเหลืองอ่อนเขาเรียกว่าเหลืองกล้วยหอมนะครับแล้วเนื้อสวยนะดูดิ เหลืองกล้วยหอม สวยจริงพิมพ์เล็บมือ นะครับพี่จ๋าสมเด็จพิมพ์เล็บมือครับพี่น้ำมวลสารแน่นเน้นเน้นเนื้อเนื้อเลย นะครับเล็บมือ สวยๆแบบนี้จริงๆผมว่านะน่าใช้นะ น่าใช้นะเพราะพระเขาชัดเจนอ่ะคือผมไม่ได้พระทั่วไปมาให้นะพี่ในพระบ้านๆเลยนะพี่เนี่ย เอา300นะครับเล็บมือนะครับเล็บมือแล้วก็องค์ต่อไปสำหรับองค์นี้พี่นะพี่เคยเจอไหมบุเงินเขาเรียกว่าบุเงินอยุธยาและบุเงินเป็นพิมพ์ปางห้ามญาติแบบนี้นะโหโคตรหายากเลยพี่เนี่ยบุเงินดูดิ พิมพ์นี้นะเฉพาะพิมพ์แบบนี้นะผมกล้าการันตีเลยว่าหาโคตรยากเลยพี่นะครับส่วนมากเราเจอเป็นพวก เบญจภาคีสมเด็จนางพญาซุ้มกอพระรอดผงสุพรรณแล้วก็พระลีลาเม็ดขนุนนะที่ผมเคยผ่านนะแต่พิมพ์แบบนี้ผมไม่เคยเจอพี่ นะพิมพ์แบบนี้นะไม่เคยเจอแน่นอนนะครับนี่น่าจะเป็นองค์แรกที่ผมได้แล้วตลับเขาพอดีเลยไหม สวยพี่เราพาดูง่ายแบบเนี้ยพี่ไม่จัดได้ไงอ่ะ300พี่บุเงิน หลังว่านนะครับไม่ใช่แก้บนนะหลังว่านนะครับเดี๋ยวจะนะครับอาจจะแบบคับคล้ายคับคาหรือเปล่าเนาะแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นวัดเกตครับพี่ดูหู <laughs> หูเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแท่งเลยเห็นไหมเนี่ยเขากดพิมพ์ได้สวยมากนะพี่จ๋า6 ชั้นนะเขากดพิมพ์ดูดิเนี่ยผมเอียงให้ดูเนี่ยเอียงให้ดูถึงมวลสารเลยนะครับแล้วมวลสารโดยรวมองค์นี้ว่าเป็นไงพี่เป็นละอองเม็ดทรายละเอียดอ่ะคือเม็ดมวลสารของเขานะเป็นละอองเม็ดทรายละเอียดนะครับหรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเนื้อคุกกี้พี่เคยเห็นคุกกี้ไหมมันจะเป็นเนื้อแบบละเอียดละเอียดนะแน่นๆนะครับเนื้อคุกกี้พี่นะ6 ชั้นนะ โอ้โหสวยจริงดูหูดิ เป็นแท่งเลยพี่เพิ่งได้มานะน้ำหูเป็นแท่งเลยนะด้านหลังแม่ดูเดี๋ยวแม่เป็นเหมือนทรายละเอียดเห็นไหมเป็นเม็ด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 แต่อัดแน่นไปด้วยผงพุทธคุณนะ เนี่ยพระแบบนี้คือเราสร้างความชัดเจนให้กับพี่ๆสมาชิกได้ส่องได้ดูไปพร้อมๆกันเลยพี่นะครับแล้วก็ได้มาเดิมๆด้วย300 บาทนะครับวัดเกตแล้วก็องค์นี้ได้ไหมเนี่ยองค์นี้เนี่ย แห้งกว่านี้มีอีกไหม นะครับพี่จ๋าเอางี้ว่าแห้งกว่านี้มีอีกไหมพี่ดูความแห้งกว่าเนี่ยน่าจะเป็นวังหน้านะพี่ดูทองเลยทองนี่จมเลยลักทองนี่เดิมเห็นไหม เอาเลยผมได้ไหมความแห้งเนี่ยนะครับเนี่ยนี่คือพระเก็บจริงๆพี่นะครับพี่จ๋าดูความแห้งของทองดิไม่ใช่ทองผมเอามาแปะใหม่นะครับไม่ใช่เพิ่งแปะเมื่อกี้แล้วก็มาลงให้พี่ๆได้ดูนะครับพี่ดูแล้วกันอายุของทองแล้วความแห้งเนื้อพี่ๆสามารถประเมินได้นะถ้าพูดถึงตามหลักความเป็นจริงอ่ะพี่ๆสามารถประเมินได้ดูความแห้งด้านหลังเลย เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยพี่ในเห็นไหมเก่าจริงๆนะครับเก่าจริงๆ300 บาทนะครับสมเด็จ ลงรักลงชาติปิดทองนะ300พี่ด้านหน้าเป็นคุดนะเหมือนจะเป็นคุดเหมือนจะเป็นพวกวังหน้าพวกอะไรเงี้ยนะนะครับลองดูแล้วกันใครถนัดก็จัดไปพี่ใช่ไหมใครถนัดก็จัดไปพี่นะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมอีกแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นกรุใหม่ครับพี่นะหลังตายางแผ่วๆเลยนะเห็นไหมเนี่ยเป็นออกม่วงๆนี่ตายางนะตอนแรกผมยังไม่รู้เลยพี่มันมีตายางนะครับผมยังไม่เห็นเลยนะผมรู้ว่าเป็นบางขุนพรหมนะครับไม่คิดว่าจะมีตายางอันนี้มีตายางครับพี่เห็นไหมแผ่วๆเนี่ย นะครับเป็นร่องรอยตายางนะครับอาจจะแบบไม่ได้กดติดขนาดตั้งใจกดให้มันชัดหรอกพี่ใช่ไหมนะครับอันนี้เป็นพิมพ์สังกตินะสังกติมีหูเนี่ย เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับเพิ่งได้มาเลยพี่ก็เล่นให้เลยนะครับเอา300นะครับบางขุนพรหมพี่หลังตายางนะครับสังกติมีหู300 บาทนะครับเป็นไง300นะครับพระแบบเห็นไหมนะครับพี่ดูสุดยอดพระนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับพิมพ์รัศมีนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับออกเนื้อแบบออกเงินเงินนะออกเงินเงินนะพี่ดูเนื้อเนี่ยเอางี้ว่าพี่ลองดูกรอบนะกรอบที่เขาแขวนแล้วพี่ดูเนื้อด้านในนะเนื้อจะออกประกายเงินเงินนะ อ่ะลองดูได้เนี่ยผมเอียงให้ดูว่าไฟเนี่ย พระเพิ่งได้มาพี่ไม่ได้ส่องดูด้วยว่าเนื้ออะไรอ่ะนะพระเพิ่งได้มาพี่ไม่ได้ส่องดูด้วยนะ300นะครับ300 บาทหูยานฐานสูงเนี่ย นะครับพี่จ๋าดิดูหูยางเรียกวินเทจมาเนี่ยนะเมื่อเรียกวินเทจมาดิพี่หูยานฐานสูงนะครับเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงเคยเจอไหมนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงพี่ส่วนมากเราเจอชินเขียวก็ชินเงินชินตะกั่วนะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วออกสนิมแดงแล้วดูสนิมแดงนี่เฉิดฉายไหมเนี่ยดูสนิมแดงเนี่ย นะครับผมบอกคำเดียวเลยพี่สุดๆนะครับสำหรับองค์นี้นะเก่าจริงและเป็นหลังลายผ้าซึ่งดูง่าย นะครับพี่นะเป็นหลังลายผ้าซึ่งดูง่ายนะครับไขเดิมนะครับหลังลายผ้าพี่นะพระหูยานฐานสูงนะพี่นะเอา300 บาทนะครับหูยานฐานสูงนะ300แล้วก็ องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เดี๋ยวองค์นี้ผมเขียนราคาติดไว้ให้พี่ดูคราบกรุนะครับพี่ดูร่องรอยการลงกุนะครับของบางขุนพรหมองค์นี้นะครับดูดิคราบร่องรอยการลงกุคราบฟองเต้าหู้คราบกรุที่จับติดอย่างหนาแน่นนะครับคราบกรุที่จับติดอย่างหนาแน่นครับพี่นะครับองค์นี้ผมว่าได้ฟอร์มพระที่มีความเป็นธรรมชาติได้พี่นะมีเม็ดมวลสารที่เราสามารถสังเกตเห็นได้เนาะก็ทำให้เราได้พิจารณาได้ง่ายขึ้นครับพี่นะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่องค์นี้เอาไป320 บาทนะครับอันนี้เก่าจริงครับพี่เขาเรียกว่าเก่าธรรมชาติเห็นไหมดูโดยรวมได้เลยนี่แหละพี่เขาเรียกว่าเก่าธรรมชาตินะครับ 20นะครับเผื่อท่านใดแบบว่าสนอกสนใจนะครับบอกราคาผมได้เลยพี่นะครับชุดนี้บอกคำเดียวเลยว่าเด็ดจริงพี่นะครับบางองค์นี่อยากขายเกินด้วยซ้ำนะครับแต่ไม่ได้นะครับโปรโมชั่นช่วงเย็นนะครับองค์นี้จะเป็นพระนะครับพี่จ๋าเป็นพิมพ์พระอันนี้เป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์พระอู่ทองท้องช้าง นี่ถ้าเอาตรงนี้ออกไปดูดิเนี่ยอู่ทองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพระอู่ทองเนี่ย อันนี้อยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับพระอู่ทองท้องช้างนะครับอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะ ผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละพี่ในบ้านเนี่ยดูดินะครับแล้วไม่ใช่พระแบบไอ้ประเภทแบบทั่วๆไปนะไม่ใช่ครับพี่คนละเนื้อเรื่องเลยคนละเนื้อเรื่องคนละบทความกันเลยพี่สำหรับองค์นี้นะครับพระอู่ทองท้องช้างอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วพี่ดูความเก่าด้านหลังเนี่ย นะครับพี่ดูความเก่าด้านหลังเนี่ย นี่ครับเอาจริงๆนะผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรด้วยซ้ำเนี่ยเอาไป300 บาทนะครับพระอู่ทองแล้วกันพี่300 บาทราคานี้ผมบอกคำเดียวไม่มีอีกแล้วนะครับได้มาอยากได้เกินด้วยนะครับรายการสุดท้ายครับพี่พระสมเด็จวัดระฆัง มีฐานแบบ เขาเรียกมีฐานพระทิพย์ด้วยนะ นะครับพี่จ๋ามีฐานพระทิพย์ด้วยนะ นะครับอ้าวและได้ความสวยดูดิฐานพระทิพย์นะเป็นเส้นเลยเนี่ย โอ้ยพี่ดูดิไหมสวยนะครับเนื้อเป็นก้อนมวลสารเห็นไหมนะครับรายการสุดท้ายของเราดูดิองค์นี้มีหูแบบไรๆนะหูข้างเดียวนะฝั่งเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมผูเป็นแท่งเลยเอียงก็เนี่ยเดี๋ยวหลบก็ไฟดูเนี่ย เดี๋ยวหลบก็ไฟดูเนี่ย นี่เพิ่งได้มานะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะมีหูด้วยนะสวยจริงนะครับเนื้อเป็นก้อนก้อนเลยพี่สมเด็จวัดระฆัง นะครับด้านหลังดูการเซ็ตตัวเขาเนี่ยเนี่ยพี่จ๋าไหมเนี่ยเนื้อจะเป็นเม็ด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 ดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวขุ่นครับพี่นี่ครับเห็นไหมเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวขุ่นนะครับองค์นี้เอา350 บาทนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ350นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะพี่นะนะครับพี่ท่านใดสนใจรายการไหนนะครับใช้คำว่าโทรนะพี่นะโทรจะไวกว่านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ